ลุงครับลุงมานี่หน่อยลุง
ชนแท็ก
ขอโทษ
น้ำอยาก ตีนะขอ
เดี๋ยวเพื่อนลงเลยลงเลยลงเลย
พัดมาช่วยนะ
เรียบร้อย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 
พี่รถจะพังแล้ว
แต่ว่ามันมี
ลุงครับลุงมานี่หน่อยลุง
เฮ้ยเจอ
เขาไปทางตีนเขาอะพี่จะได้บัฟลงน้ำได้
เส้นใหม่เจอคันนึง
ขึ้นนะเทสลาประกบอยู่
กำลังไปทางกระหล่ำ
เทสลาดำ R35 เป็น R35
วิ่งหน้าโฮมโปรนะ2ห่อ R35
ปั๊บจัดเลย
R35 โอ้ R35
ไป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 ไม่ต้องรีบ
ส่วน
ตามไม่เจอ
เขาแหลมตรงยาว
มันเป็นหน้า
ตามไป
ซ้าย
สีขาวเด้อ
ทางโพกระหล่ำกำลังมีไปหนึ่งเคสนะกำลังไล่อยู่
2 เม็ด
ไอ้เหี้ยต้องไล่คันนี้ไล่แต่
ตรงยาวเลยตรงยาวเลย
ไม่ไล่ได้ไหนแต่แม่ง
พี่ตังกวยอยู่ตรงขอแลบใช่ป้าไหวป้า35เนี่ย
ไหวเขาไหว
ไป
เลยก็ได้นะ
ได้เข้าเส้นดำได้ครับ
จริง
โอ้โหวับจัดน้อง
วาร์ปจัด
ไหนแล้วกัน
เส้นดำฝั่งเขาค่ายทหาร
ไม่ถึงนะ แต่โดนบัมไปหลายทีแล้วอ่ะ ไปละ
เริ่มสองขึ้น
สามท่อยาว
เห็นแล้ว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 
อยู่เส้นทางเข้าค่ายเลยฝั่ง
ขวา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 
เหินแม่งเหินแรงนะเหินแรงตกน้ำ
ช่องหน้าไม่ได้
มันจะขึ้นของค่าย
นี่ญาติเขาหรือญาติห่อ
ญาติ
ให้ลงบัมหมดเลยบัมหมดเลย
เมื่อกี้โดนปะ
โดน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 
ไม่สนนะ
แต่แม่งไม่ขยับไอ้เหี้ยล้มปั๊มปั๊มปั๊ม ตรงข้ามมีเคสนะกำลังไล่แม็กเซน่าดำ
พอใจมีสูงให้คนจะมา
ขวาหลังโดน
บอมบันเหมือนเดิม
ลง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 
เดี๋ยวแล้วจ้ะ
อยู่บ๊อบอยู่ ติดไหมติดไหม
ลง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 จับเลยจับเลยจับเลย
R35
มันเหนียวขนาดนี้เหรอ R35
R35 มันนี่
ข้างๆพี่ช่อง ลุงครับลุงมานี่หน่อยลุง
นี่เขาเข้าตรงจีเหล็ก
ปลดล็อกนะ
เก่าจีเหล็ก
ปลดล็อกปลดล็อกไปแล้วไปเลย
ข้างในข้างในสวย
ติดรถก็ติด
เพื่อนเขามานะ
ดำมาแล้วนะครับลงกลับลงกลับลงกลับลง
ลงยาเลเวลเหมือนเดิม
เต็มลำเลย
กลับขึ้นมา
ไม่ร่วง
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าเลเวลนะ เส้นดำเลยน้อง
พี่ตามไปเลยตามไป
ออกออกออก วกเข้าใหม่วกเข้าใหม่
ฝั่งไล่นะอยู่ฝั่งไล่นะ
ขึ้นรถ
โอเคยางไม่น่าจะเหลือแล้ว โอเคยางไม่น่าเหลือแล้ว <laughs> ยิงกันขนาดนั้น
ปั๊มลงมาแล้วปั๊มลงมาแล้ว
เจอเคสหน้าอุโมงค์บางบนหนึ่งเคสเอ้ยมีสองเคสพี่
โดนเต็มลำเลย เกาะหายเกลี้ยงเลย
กลับลงกลับ
ขึ้นหัวเลย
รอดอย่างดีรอดไอ้เหี้ย
ยอแสนอ่ะ แสนใหม่
ยอแสนเจอลูกซองไปก็กรี๊ดอ่ะ
ตอนนี้ข้ามฝั่งมาได้แล้วข้ามฝั่งเส้นดำตรงยาวอยู่เลนสวน
เตรียมลงเลยครับเพื่อนเตรียมลงเลยครับลงเลยครับเพื่อน ลงเลยลงเลยเลย
แกล่าสุดที่สวน
เพื่อนเหรอ
เฮ้ยเจอ
ยาวนะ
อยู่บนดีจี
เก็บข้าว
บนดีจีน้อง
เก็บข้าวตรงยาวไปทางเก็บองุ่น
จับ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 
เข้าเลยมึงเข้าเลยมึงเข้าเลย
ลง